โครงการแก้มลิงนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการในพระราชดำริที่ช่วยแก้ไขทั้งปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้เป็นอย่างดีให้แก่ทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขออัญเชิญพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังแล้วก็รับชมกันอีกครั้ง เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าแก้มลิงก็มาจาก มาจาก ลพบุรี เพราะว่าฝูงลิง แต่ว่าการที่ทำอันนี้ต้องทำตาม มติที่มี เขียนว่าข้างใต้ตรงนี้ เหมือนที่เคยบอกเมื่อเมื่อ ประมาณสามปี ว่า เป็นภาษาฝรั่งนะขอโทษ ก็ต้องเขียนภาษาฝรั่งเป็นภาษาไทย ท่าน องคมนตรีได้ บอกว่าเขียนเป็นภาษาบาลียังยังจำไม่ได้ว่าท่านว่าอะไร นะแต่ว่า ภาษาไทยพูดยากแต่ภาษาอังกฤษก็คือ our loss คือสิ่งที่เราเสีย is คือเป็น our gain เป็นกำไรของเรา นะจำไม่ได้แล้ว ใช่แต่ว่าภาษาไทย ภาษาไทย
อ๋อเดี๋ยวดู
ภาษาบาลี
สาวดี
แต่ our loss is our gain ก็ท่านทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ท่านสิจำไม่ได้ แต่ว่า our loss our loss loss เสียเสียนะความเสียหายของเรา กลายเป็น กำไรของเรา ต้องทำตาม มตินี้ คติพจน์นะ คติพจน์ ของเอ่อของ สำนักงานปล ก็สามารถที่จะ ที่จะทำอันนี้ได้แต่ถ้าถือว่า our loss is our loss คือ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเสียเงิน ก็ทำอันนี้ไม่ได้ ต้องยอมเสียเงินแต่ในที่สุดก็กลายเป็น กำไรของเรา เพราะว่าที่นี่คนพวกนี้เขาจะร่วมมือ จะทำโครงการนี้ได้ราคาถูก และพวกประชาชนที่อยู่ที่นี่ก็จะได้กำไรเหมือนกัน ทางราชการก็ได้กำไร ฉะนั้น ที่อยากที่จะให้ให้เข้าใจ ว่าทำไม เรียกว่าแก้มลิงเพราะว่าน้ำที่ลงมานี่ มันลงไม่ได้ ก็ต้องเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ในในนี้ส่วนน้ำที่ลงมาที่ขึ้นมานี่แล้วก็มาเข้าในนี้ จะต้องมี ตรงนี้มีคลอง สองคลอง อย่างน้อย คลองหนึ่งชื่อคลองสำเร แล้วอีกคลองชื่อคลองบ้านภาษีเอ้ยอะไรโรง โรงภาษีด้วย โรงนะ นะโรง เนี่ยตรงนี้ เวลาน้ำขึ้น มา พุ่งเข้าไปเลย จากที่นี่ มันไปลง คลองบางกอกน้อยแต่เราถ้าทำ ทางที่จะให้ลงมาตรงมานี่คลองสนามชัย หรือคลอง เอ่อคลอง บางบางมด นี่สนามชัยมันลงลง นี่คลองคลอง มหาชัยนี่สนามชัยบางมด ถ้าเอา นี่มาต่อเชื่อม สองอันนี่ ซึ่งทำได้ เป็น จะเป็นถนน คลอง หรือจะเรียกว่าคลองถนนก็ได้ เพราะว่าข้างบนเป็นถนนข้างล่างเป็นคลอง ของเมือง นิวออร์ลีน ในอเมริกา เขามี ถนนคลอง ภาษาฝรั่งเขาเรียกแบบ Canal Street ที่นิวออร์ลีนใครไปนิวออร์ลีนคงได้ไป Canal Street เวลาน้ำท่วม น้ำจะเข้า Canal Street เราไปลงแก้มลิงของเขา ของเขาแก้มลิงของเขาเป็นแก้มลิง ธรรมชาติ เป็นลากูนใหญ่ แต่นี่ของเราต้องสร้างแก้มลิงแล้วต้องสร้าง Canal Street นี่ ถนนคลอง ถ้าทำอันนี้ได้แล้วสบาย จะไม่ ไม่ท่วม นอกจากจะเป็น ฝนพันปี ถ้าฝนพันปีนะคงไม่ใช่หมันปีฝนหมื่นปี คือคราวนี้ฝน หรือน้ำลงมาเป็นประวัติการ แต่ถ้าทำอย่างนี้จะสามารถที่จะ ต่อสู้ธรรมชาติได้
คลิปนี้ยังอยู่ในภาพความทรงจำของใครหลายๆคนนะครับแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถอย่างที่จะหาใครเทียบได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ